สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
Mitsubishi Triton ปี06 ค่ะ ราคา 159,000 บาท คันนี้เครื่องยนต์ 2,500 CC นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยค่ะทุกท่าน ดูสวยใส บางๆ ตลอดทั้งคันนะคะ 159,000 บาท Mitsubishi Triton 2.5 GLX cab ปี 06 เลขไมล์ 240,000 โลค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าภายในเป็นเบาะหนังดำแดงค่ะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ เครื่องเล่นเพลงมีฟังทุกท่านสามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติ CD MP3 ใช้งานได้ครบค่ะ รถสวยเครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยรวมทั้งหมดสมบูรณ์ดี เครื่อง 2,000 cc ดีเซล DDI Turbo นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 159,000 บาท ราคานี้ตัดสดนะคะ สนใจโทรคุยค่ะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดหมายดูรถ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน จะได้ตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนกันก่อนด้วยนะคะ แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ